มาคือเก่าเนาะค่ะเนาะจะมาแจกหวยฮานอย เป็นแนวทางงวดวันที่ยี่สิบห้าเดือนเก้า หกสี่ เขามาเต็มๆค่ะเมื่อวานนี่ห้าเจ็ดกับห้าเก้าค่ะ เขาทั้งวีฟรีแล้วค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นให้สิบคู่ค่ะ ให้เด่นแปดก็เด่นเจ็ด มีอยู่ แปดหนึ่งแปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ เลขสามตัวให้เพิ่นเพิ่นให้เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด เก้าแปดศูนย์ ศูนย์หกเจ็ดค่ะ ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ